พุทธสาวก หมายถึง ศิษย์ของพระพุทธเจ้าที่บวชในสมัยพุทธกาล ซึ่งเป็นผู้มีประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่สมควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชาวพุทธ พระโสณโกฬิวิสะ เดิมชื่อว่าโสณะ เป็นบุตรของอสุภเศรษฐี เกิดในตระกูลโกฬิวิสะ โสณะมีลักษณะพิเศษคือ ฝ่ามือและฝ่าเท้าอ่อนนุ่ม และมีขนอ่อนขึ้นบนฝ่ามือและฝ่าเท้า ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารทรงได้ยินกิตติศัพท์ของโสณะ จึงรับสั่งให้โสณะเข้าเฝ้าเพื่อทอดพระเนตร โสณะจึงถือโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วย เมื่อโสณะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจนเกิดศรัทธาจึงขอบวชเป็นพระสงฆ์ เมื่อบวชแล้วพระโสณโกฬิวิสะได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอน และเดินจงกรมจนเท้าแตกแต่ก็ยังไม่บรรลุธรรม พระพุทธเจ้าได้ประทานโอวาทด้วยการเปรียบเทียบพิณสามสายกับการปฏิบัติธรรมที่มากหรือน้อยเกินไปย่อมไม่เกิดผลดี ควรปฏิบัติโดยยึดทางสายกลางคือ การปฏิบัติอย่างพอดี เมื่อพระโสณโกฬิวิสะได้ฟังโอวาทจากพระพุทธเจ้า จึงปฏิบัติตามและบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระโสณโกฬิวิสะว่าเป็นผู้มีความเป็นเลิศในด้านความเพียร คุณธรรมที่ได้จากการศึกษาเรื่องพระโสณโกฬิวิสะ 1. ความเพียร คนที่มีความเพียรแม้จะพบเจอกับอุปสรรคต่างๆมากมายเพียงใดก็ไม่ท้อถอย ย่อมประสบความสำเร็จในชีวิต 2. ความพอดี คือการปฏิบัติทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา คือไม่มากหรือน้อยเกินไป สิ่งใดก็ตามที่มากเกินไปล้วนก่อทุกข์ การมีชีวิตแบบพอเพียง พอดี บนทางสายกลาง ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป นั่นแหละสงบสุข